อ่ะครับผมวันนี้ก็สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง YouTube ของเรานะครับ วันนี้แอดจะมาดึกหน่อยนะอ่าถ้าเสียงไมโครโฟนมันเป็นยังไงก็เพื่อนๆช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับเพราะว่าวันนี้ผิดพลาดทางเทคนิคเรื่องของไมโครโฟนอีกแล้วนะครับผม ก็ แอดก็จะพยายามทำเสียงให้มันดีที่สุดนะครับเรื่องของไมค์นะ เดี๋ยวเรามาดูในสรุปบทวิเคราะห์กันนะครับในเย็นวันนี้นะครับ มาดูตัวแรกเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวของ Bitcoin กันก่อนนะครับผม ตัวของ Bitcoin เนี่ยส่วนตัวแอดมองว่ามีแนวโน้มที่จะขึ้นไปทดสอบ ที่ต้านแรกนะครับบริเวณ สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อย หกสิบเก้า ดอลลาร์นะครับได้อยู่นะครับแนวต้านที่สองก็จะอยู่ที่บริเวณ สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก ดอลลาร์นะครับ ถ้าเกิดมาถึงโซนสองโซนนี้เนี่ยก็อาจจะมีการ โดนเทขายกลับลงมาที่ ราคา สามหมื่นเจ็ดพัน อีกครั้งได้นะครับซึ่งตรงราคา สามหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยก็จะเป็นตรงโซนที่ อาจจะเป็นจุดที่กลับตัวขึ้นไปนะครับ ในลักษณะแบบนี้ นะครับผมซึ่งวันนี้ก็จะมีเรื่องของข่าวด้วยนะครับเรื่องการประกาศตัวเลขทางเศรษฐกิจเราก็ต้องเอ่อรอดูผลประกาศ ด้วยนะครับเพราะว่าถ้า ข่าวออกมาในเชิงบวกก็จะมีแนวโน้มทำให้ตัวของ บี ที ซี กลับขึ้นไปทดสอบที่บริเวณสองแนวต้านนี้ได้นะครับแต่ถ้าข่าวออกมาไม่ดีนะครับ ในเชิงลบนะครับก็อาจจะมีการ โดนทุบลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งการทุบรอบนี้ก็จะทำให้ลงมาถึงที่บริเวณ สามหมื่นเจ็ดพัน ได้นะครับผม ช่วงนี้ก็ต้องจับตาดูตัวของข่าวทางเศรษฐกิจนะครับในวันอังคารนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวของ Ethereum นะครับ ตัวของ Ethereum เราได้วิเคราะห์เอาไว้นะครับว่าเอ่อขออภัยครับเดี๋ยวลบลูกศรออกไปก่อน เราได้วิเคราะห์เอาไว้ว่าตัวของ Ethereum เนี่ยหลังจากได้ลงมาที่บริเวณ สองพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ดอลลาร์แล้วนะครับ เราคาดว่าอาจจะมีการกลับตัวขึ้นไปทดสอบที่บริเวณแนวต้านนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อย หกสิบหก ดอลลาร์นะครับได้ ทีนี้ก็จะมีการกลับตัวลงมาที่นี่นะครับแนวรับ ระดับถัดไปนะครับก็จะอยู่ที่ ราคา สองพัน เจ็ดร้อยหกสิบสี่ ดอลลาร์นะครับผมเป็นระดับแนวรับถัดไป นะครับถ้าลงมาถึงนี้แล้วก็อาจจะมีการเด้งกลับขึ้นไป นะครับ อา อาจเด้งกลับขึ้นไป ในลักษณะแบบนี้ นะครับผมแต่ในช่วงนี้นะครับเราคาดว่ายังจะ มีแนวโน้มที่จะกลับขึ้นไปได้ในระยะสั้นนะครับผมซึ่งช่วงนี้นักลงทุนเขาก็ยังจับตาในเรื่องของ ข่าวนะครับ ทางตัวเลขทางเศรษฐกิจดูนะครับว่ามันจะมีการประกาศตัวเลขทางเศรษฐกิจออกมานะครับในวันนี้ อ่าทีนี้ก็ ประมาณนี้นะครับตัวของอีเทเรียมนะครับรูปแบบ นะครับก็ น่าจะมองเห็นภาพเนาะ อ่าทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูตัวของ บี เอ็ม บี นะครับ ตัว บี เอ็ม บี นะครับเราคาดว่า มีแนวโน้มที่จะกลับขึ้นไปทดสอบที่บริเวณ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ดอลลาร์นะครับแล้วก็จะโดน เทกลับลงมาที่ราคานี้นะครับ แนวรับระดับถัดไปก็จะอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ดอลลาร์นะครับถ้าลงมาถึงโซนนี้แล้วก็ เราคาดว่าอาจจะมีการกลับตัวขึ้นไป ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากที่ได้ลงมาถึงราคา สามร้อยเก้าสิบเอ็ด ดอลลาร์แล้วนะครับ แนวต้านนะครับก็จะอยู่ที่ สี่ร้อย ยี่สิบสอง ดอลลาร์นะครับตัวของเหรียญ บี เอ็ม บี นะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวของ เอ ดี เอ นะครับ ตัวเหรียญของ เอ ดี เอ นะครับเราคาดว่าอาจ จะมีแนวโน้มกลับขึ้นไปทดสอบที่ ราคา หนึ่งจุดศูนย์สองสอง ดอลลาร์นะครับ ก็ถ้ามาถึงแนวนี้แล้วก็อาจจะมีการโดนเทกลับที่มาที่ราคานี้ ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแนวรับระดับถัดไปก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้าศูนย์ ดอลลาร์นะครับผม ก็แนวต้านก็จะอยู่ที่ราคานี้นะครับหลังจากที่ได้ลงมาถึงบริเวณราคา ศูนย์จุดเก้า หนึ่งหก ดอลลาร์แล้วนะครับ อ่าก็นำบทวิเคราะห์นี้ไปพิจารณากันนะครับ เดี๋ยวมาดูตัว ของ โซโลนานะครับตัวของโซโลนานะครับเราคาดว่า อาจจะมีแนวโน้มกลับตัวขึ้นไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ดอลลาร์นะครับแล้วกลับลงมาที่ บริเวณราคา เก้าสิบเอ็ด ดอลลาร์ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีแนวโน้ม ดีดตัวกลับขึ้นไป นะครับ หลังจากที่ได้ลงมาทดสอบที่บริเวณราคา เก้าสิบแปด ดอลลาร์แล้วนะครับแนวรับระดับถัดไปก็จะอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด ดอลลาร์นะครับส่วนแนวต้านก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ดอลลาร์นะครับตัวของโซโลนา นะครับผมวันนี้ก็ นำบทวิเคราะห์ตัวนี้ไปพิจารณากันนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวของ เหรียญ ไอ โอ เอส ที นะครับ เหรียญ ไอ โอ เอส ที นะครับเราคาดว่า ตัวของเหรียญยายเนี่ย มันมีการไปทดสอบที่แนวต้านครั้งหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็มีการลูดกลับลงมานะครับมีการลูดกลับลงมาทีนี้ เราคาดว่าจะมีการลูดกลับขึ้นไปอีกได้รอบหนึ่งนะครับ ไปทดสอบที่ตรงบริเวณต้านเดิมนี่แหละนะครับแล้วก็จะมีการเด้งกลับลงมาที่ราคานี้นะครับแนวรับระดับถัดไปก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สองสามห้าสาม นะครับ ซึ่งถ้าลงมาถึงระดับนี้แล้วก็อาจจะมีการ เด้งกลับตัวขึ้นไปได้อีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งจะเป็นรอบ ของมันนะครับเป็นรอบของ ขาลง ที่เราคาดว่าน่าจะ ลึกอยู่พอสมควรนะครับราคานี้นะครับผม ทีนี้ต้านสำคัญก็จะอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์สามสองสองแปด ดอลลาร์นะครับ หลังจากที่ได้มาทดสอบที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์สองหกหกหนึ่ง ดอลลาร์แล้วนะครับ ก็นำบทวิเคราะห์นี้ไปพิจารณากันนะครับ มาดูตัวของเหรียญ กาล่าเกมกันหน่อยนะครับ ตัวของกาล่าเกมจะเป็นหน่วยไทยบาทนะครับ เป็นหน่วยไทยบาทนะ ทีนี้เราคาดว่าตัวของกาล่า อาจจะมีแนวโน้มกลับขึ้นไปนะครับที่บริเวณเจ็ดบาทสามสิบสองสตางค์นะครับแต่ช่วงนี้ มันถูกเทขายลงมาอีกแล้วนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า อนาคตเราไม่รู้ นะครับว่าราคามันจะขึ้นไปสุดถึงไหนกันแน่นะครับแต่แนวต้านสำคัญนะครับเราคาดว่าตรงบริเวณเจ็ดบาทสามสิบสองสตางค์เนี่ยเป็นแนวต้านของกาล่านะครับถ้ามาถึงบริเวณนี้แล้วนะครับก็มีแนวโน้มที่จะ ดิ่งกลับลงมาที่ราคาหกบาท นะครับเป็นแนวรับระดับถัดไปนะครับหลังจากที่ได้ลงมาถึงที่ราคาหกบาทห้าสิบเอ็ดสตางค์แล้วนะครับ ก็เป็นระดับแนวรับถัดไปจะอยู่ที่นี่นะครับ หกบาท ก็นำบทวิเคราะห์นี้ไปพิจารณากันนะครับแต่ถ้ามันไปไม่ถึงนะครับมันก็อาจจะถูกเทขายลงมาถึงที่ราคาหกบาทเลยนะครับตัวของ เอ ไอตัวของกาล่าเกมนะครับซึ่ง จุดที่มันจะมาถึงนะครับ เป็นจุดนี้นะครับตรงบริเวณ กลุ่มนี้ อ่ากลุ่มนี้นะครับที่จะลงมาถึงเพราะว่า มันไม่มีแนวรับ อะไร เอาไว้แล้วนะครับเพราะว่าฝั่งซ้ายมือแนวรับไม่มีแล้วนะครับตัวของกาล่าเกมเนี่ยก็ น่าเป็นห่วงอยู่พอสมควรนะครับตัวเหรียญของกาล่าเกมนะถ้าจะรับนะครับก็มารอรับที่ราคาหกบาท นะครับผม ทีนี้ไปตัวเหรียญของ เหรียญไทยเราหน่อยนะครับตัวของ เอ่อเหรียญ Bitkub Coin ของเรานะครับ เหรียญ Bitkub Coin นะครับเราคาดว่าตัว Bitkub มีแนวโน้มที่จะกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณราคา สองร้อยหกสิบเอ็ดบาทเก้าสตางค์นะครับแล้วก็จะมีแนวโน้มโดน เทลงมาที่ ราคา สองร้อยหนึ่งบาทหกสิบหกสตางค์ได้ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เนื่องจากได้ลงมาทดสอบที่บริเวณราคา สองร้อยสามสิบเอ็ดบาท เจ็ดสิบสี่สตางค์แล้วนะครับถ้าลงมาถึงแนวรับ ระดับนี้นะครับเราคาดว่าอาจจะมีการกลับตัวขึ้นไปอย่างรุนแรงนะครับ ไปทดสอบที่ตรงบริเวณโซน แนวต้านกลุ่มนี้ได้อีกครั้งหนึ่ง นะครับผม หลังจากที่ได้ลงมาเยอะอยู่พอสมควรนะ ตัวเหรียญของ Bitkub Coin ของเรานะครับก็ลงมาเยอะอยู่พอสมควรนะถ้าจะ รับในรอบถัดไปก็มารอรับที่ราคา สองร้อยหนึ่งบาท หกสิบหกสตางค์นะครับผมซึ่งมันจะเป็นตามรอบนะครับ ก็ลงทุนด้วยความระมัดระวังกันนะครับผมสำหรับบทวิเคราะห์นี้ก็จะประมาณนี้นะครับก็นำบทวิเคราะห์นี้ไปพิจารณากันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องของแอดเอาไว้นะครับก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราอัปโหลดลงให้นะครับก็นำบทวิเคราะห์นี้ไปพิจารณากันนะครับผมสำหรับวันนี้แอดขอตัวไปลาไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับส่วนใครที่ อยากเข้าไปในกลุ่ม ไลน์นะครับก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาที่กลุ่ม ไลน์ แล้วก็ พิมพ์ข้อความเข้ามาด้วยนะครับว่าอยากเข้ากลุ่ม ไลน์ครับแอดนะก็บอกมาด้วยนะครับก็เราก็จะได้รู้ว่ามีใครบ้างนะครับที่อยากเข้ามาในกลุ่มนะครับเราก็จะได้กดรับเข้ากลุ่ม นะครับผม สำหรับวันนี้แอดขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ